อัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องซันวงศธรกันหน่อยค่ะ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel โพสต์จาก เฟซบุ๊ก ซันวงศธร ควันหลงวันแม่นะคะ รักแม่นะ สั้นๆ แต่ได้ใจความมีความหมายมากๆค่ะ แฮชแท็กซันวงศธร สวัสดีวันแม่ แม่แม่ด้วยนะครับ ต่อด้วยโพสต์ที่สองจาก เฟซบุ๊ก น้องซันไมค์ทองคำเจ็ดนะคะ ขอบคุณกำลังใจสามคืนครับ วัดบัวหลวงขอบคุณหลวงพ่อด้วยนะครับ ขอบคุณแฟนคลับลิเก ขอบคุณ เอฟ ซี อาร์ เอส เอฟ ครับ ติดต่องานลิเก คอนเสิร์ต ตามเบอร์นี้เลยนะคะ ต่อด้วยโพสต์ที่สามนะคะ จาก เฟซบุ๊ก ซันวงศธร หน้าตาเหมือนพระเอกลิเกเลยซันเอ้ย แล้วก็อีโมจิหัวเราะนะคะ แฮชแท็กซันวงศธรค่ะ นั่นสิ หน้าตาเหมือนพระเอกลิเกเลยเนาะ เป็นพระเอกลิเกที่หน้าตาน่ารักมากๆสำหรับน้องซันวงศธรนะคะ เหมือนลิเกแน่นอนค่ะ ก็เพราะว่าน้องซันเป็นพระเอกลิเกนี้ค่ะ คิวงานของน้องซันนะคะที่เหลืออยู่นะคะ ตามนี้เลยค่ะ ส่วนวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ที่พิษณุโลกค่ะ